ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີລຸງປ້ານ້າອາ ສະບາຍດີ FC ຂອງสาวหล้าน้อย ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນຫຼືຕ່າງປະເທດ ບໍ່ວ່າຊິເປັນ FC ໃໝ່ FC ເກົ່າ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ YouTube ຂອງสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ สาวหล้าน้อยก็พา FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เดินทางมาหาทางเอื้อยหล้าน้อยเพิ่นทุกคนเลย อันนี้ก็มาเປັนຄັ້งທີ 2 เนาะทุกคน ที่ว่าสาวหล้าน้อยได้เดินทางมาหาเนาะ ก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็ได้ปิดคลิปปิดใจไปแล้วทุกคนเลย แต่ว่ามื้อนี้เนาะ เพิ่นกลับมาเปิดคลิปเปิดใจอีกครั้งหนึ่งทุกคนเลย ก็เປັนรอบທີ 2 เนาะ แต่ว่าสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันฮู้ทุกคนเลย ที่มาที่ไปเนาะ ເປັນຫຍັງຄືກັບມາເປີດຄລິບອີກເນາະ. ກໍມີແຕ່ວ່າທາງสาวหล้าน้อยຊິເຂົ້າໄປໂອ້ໄປລົມ ເຂົ້າໄປສອບถามทุกคนเลย ว่าเป็นจั่งใดเนาะ เรื่องราวต่างๆ หรือว่าเรื่องหัวอกหัวใจของเพิ่นหั้นแหละ คือກັບມາເປີດໃຈອີก คนคุยคนเก่านั่นเป็นจั่งใด บ่ตรงปก หรือว่าบ่ตรงสเปคเนาะทุกคน <laughs> ก็มีแต่ว่าสิชวน FC เข้าไปโอ้ไปลม เข้าไปຮັບຊົມຮັບຟັງນຳກັນเนาะทุกคน มื้อนี้สาวหล้าน้อยก็เดินทางมากับทีมงานคือเก่าทุกคนเลย มื้อนี้สาวหล้าน้อยก็เข้าพร้อมทีมงานคือเก่าเนาะทุกคน ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เนาะ โดยຊ່ອຍກົดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยแหน่เด้อทุกคนเด้อ แล้วสิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สาวหล้าน้อยเนาะทุกคน โดย
ສະບາຍດີເດີເອື້ອຍເດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
สาวหล้าน้อย
ໂດຍ ຈ້ຳເບົ້າຢູ່ນີ້ໝົດມື້.
ບໍ່ຢ້ານພໍ່ສາວນົກສາວໄທເຕັກເສຍພໍ່ລົງໄປ.
ບໍ່ແລະ ຢ້ານມີທັນເພິ່ນເນາະ ມາຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າໆ.
ມາເຂົ້າຕັ້ງແຕ່ໄກ່ຜູ້ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າ
ทุกคนเนาะ
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍຊິເຂົ້າມາถามเนาะ ตั้งแต่เปิดคลิปมา ในมื้อนั้นเห็นปิดใจไปแล้วเนาะเทื่อนึง
แม่น.
มื้อนี้ก็ออกมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ເພາະຍ້ອນຫยังเนาะ?
ເອົາ เพิ่นผิดคำสัญญาเนาะ เพิ่นบ่มาแล้ว เพิ่นล้มเลิก คือล้มเลิกการมาหั้นนะ ว่าจั่งซั้นซะ การสิมาฮ้องมาขอ หรือมาแต่งมาแปงหั้นนะ
โดย
โดย
เพิ่นบ่มีความจริงใจ คือเพิ่นยกเลิก
ໂດຍ ໂດຍ.
แล้วก็ อ้าว ถ้าว่าบ่มีความจริงใจแล้วเพิ่นยกเลิกแล้ว เฮาก็มาเปิดใหม่หั้นนะ หาผู้ที่จริงใจ หาผู้ที่อยากมาเฮ็ดมาสร้างนำเฮา
โดย
โดย
ก็คือเฮาปิดใจนี่ เฮาคิดว่าเพิ่นสิจริงใจกับเฮาเนาะ
แม่น.
เฮาจึงลงยังยอมปิดใจให้
คือเว้ากันแค่ 2-3 มื้อหั้นนะ
โดย
เพิ่นก็ว่าปิดใจโลด ปิดใจโลด แนวใดก็สิมาฮ้องมาขอ สิมาแต่งมาแปง มาเอาไปเฮ็ดลูกเฮ็ดเมียแบบนี้หั้นนะ
โดย
พอปิดใจแล้วบัดคุยบัดจากว่าหน้ามือเป็นหลังมือหั้นนะ คือเพิ่นบ่มีความจริงใจหั้นนะ โดย แล้วเฮาก็เลยมาเปิดใหม่
โดย
ให้เอื้อยอ้ายน้องทางเฮาน่ะมาเปิดใหม่ เพื่อหาคนที่จริงใจ
โดย
และพร้อมที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเฮาหั้นนะ
โดย
โดย โดย
ก็คือทางเอื้อยนี่จริงใจอยู่แล้วเนาะ ถึงขั้นแบบว่าคุยกันแค่ 2-3 มื้อก็ปิดใจให้แล้ว
แม่น
โดย โดย
แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นนั่นน่ะบ่มีความรับผิดชอบ
แม่น.
ปิดใจให้แล้วก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
แม่น.
ຄືຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ທາງພໍ່ແມ່ເຮົາກໍເວົ້າວ່າ ຄຳເວົ້າຂອງຜູ້ຊາຍເປັນພຽງແຄ່ລົມປາກ
โดย
ຄັນວ່າເດັກນ້ອຍ ກໍວ່າ ອັນນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນເດັກນ້ອຍ ຄືເຖົ້າແລ້ວ
ໂດຍ
เฒ่าแล้วเนาะ
ຫັ້ນນະ ເຖົ້າກວ່າ ເຮົາອີກ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ ເປັນ
โดย
นั่นแหละ
ເວົ້າ ງ່າຍໆເປັนพ่อเฮาก็ได้นะ
อืม
เว้าง่ายๆนะโอ้ก็ส่ำพ่อแล้วเนาะ
โดยโดย
60-70 ปีแล้วเนาะ
60-70 ปีแม่น
เป็นพ่อ
โดย
แล้ว
เฮาก็ได้แล้วว่ะ
แม่นๆๆ
คือเฮาก็บ่ได้ฮอดได้38นะ
อืม
เฮามีแต่ 35
โดย โดย
โดย
อืม
คือว่าเว้าหลายๆก็ญ้อนว่าจักหน่อยเขาสิว่าอีนายนี่คือบ่อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานซะนะ ก็เลยว่า 38 40ซะ
โดย <laughs>
บ่เกี่ยวเนาะตัวนี้เนาะขอแต่คนฮักกันอายุบ่เกี่ยว
โดย
แม่นเฮาน่ะ
เด้อตัวนี้เด้อ
โดย
บ่ติว่า
อายุเป็นแค่ตัวเลขเนาะ
จิเป็นเฒ่าเป็นหนุ่มอิหยังหั้นนะ เฮาผัดคนซื่อหั้นนะ เว้าง่ายๆคือเปิดใจปึ๊บ
โดย
คือคุยกันแค่มื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นก็ว่าพอใจมักฮักแนวนั้นแนวนี้ อยากมาฮ้องมาขอ อยากเอาไปเป็นลูกเป็นเมียแบบนี้นะ
โดย
ก็
โดย
ครอบว่าเฮาซื่อ เว้าง่ายๆ เฮา
โดย
โดย
คนตรงและคนซื่อเนาะหมู่เว้าจริงใจอ้าว
ซื่อเราก็อยากได้อีหลีแหละเนาะ
เฮาก็อยากได้อีหลี อยากมีผู้มาฮักมา
อา
อืม
มัก แล้วก็พร้อมสิเข้ามาในชีวิตอันครอบครัวเฮาอีหลีหั้นนะ
โดย
บ่คดบ่งอเลยเจ้านี่เนาะ
บ่ ซื่ออีหลี
ซื่อซื่อเอาลูกเลยเนาะ
ตกน้ำก็ตาย
โอ้คือเราอยากได้เนาะ
ความซื่อนะ
โดย
แม่น
เราก็บ่รู้เพิ่นเพิ่นก็บ่รู้เราหั้นแหละ
โดย
แม่น
เราบ่จริงจังอีหลีเพิ่นเฮ็ดเอาแอ้กันเด็กน้อยเนาะ
แม่น
อ้าวเพิ่นมักเนาะ เว้าแล้วก็
นั่นแหละ
เพิ่นผัดเฒ่า
โดย
เฒ่าบ่สมชื่อ
เฒ่าบ่สมชื่อ
แม่น เฒ่าบ่สมชื่อ
เข้า
แล้วก็เฒ่าบ่สมศักดิ์ศรี
อืม
เฮาผัด
โดย
เอ้า ในเมื่อว่าเพิ่นเว้า เอ้า สิมาฮ้องมาขอมาแต่งมาแปลงแนวใดก็มักแนวใดก็ฮักแนวใดก็อยากได้ให้ลูกให้เมียอีหลี ปิดโลด ปิดใจโลด ปิดใจโลด
โดย
สิให้ลุงใหญ่มาปิดใจแบบนี้หั้นนะ
โดย
ก็คือเพิ่นบอกให้เอื้อยนี่ปิดใจ
ก็ขอโทษขออภัยนำแม่น
เพิ่นเป็น FC ลุงใหญ่บ่เอื้อย
โอ้
บ่ฮู้ บ่ได้ถามเด้อตัวนี้ค่ะ
แต่ว่าลุงใหญ่เพิ่น
เอ
มีแต่ว่าเพิ่น
ว่าปิด
อ
พัวพันกับลุงใหญ่เลย ปิดเลยนะ ปิดเลยนะ ไม่ต้องคุยกับใคร ไม่ต้องคุยกับคนอื่น
อืม
โดย
โดย โดย โดย
ผมจะไป
อืม
แต่งไปหาแม่เลย ไปหาแม่เลย เพิ่นเรียกแม่แล้วได้
เออ
ว่าแต่เพิ่นโทรมื้อหนึ่งสองมื้อนะ เพิ่นก็จะไปเอาแม่เลย จะไปรักแม่เลย จะไปเอาแม่มาอยู่ด้วยเลย
โดย
ปิดใจเลย ปิดใจเลย ไม่ต้องคุยกับคนอื่น
โดย
อ้าว เฮาก็ความที่ว่าเชื่อถือเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอหั้นแหละ เว้าง่าย
โดย โดย
โดย โดย
ว่าเราก็มีจุดประสงค์แบบว่าอยากได้อีหลีเนาะ
ๆ เฮาก็เกิดทีหลังเนาะแม่น เฮาก็
อืม
มีจุดประสงค์การว่าเปิดใจให้เอื้อยให้น้องมาถ่ายนี่ เฮาก็มีความจริงใจอีหลีหั้นนะ
โดย
โดย
อยากได้มาเป็นครอบเป็นครัวอีหลีหั้นนะ
โดย
คืออายุเฮายังบ่เกี่ยวเลยหั้นนะ
โดยโดย
แม่น
โดย
สิมาเป็นเด็กน้อยบ่ หรือว่าสิมาเป็นผู้เฒ่าบ่ ลาวบ่ หรือไทย หรือต่างประเทศอิหยังหั้นนะ เฮาก็บ่เคยปฏิเสธหั้นนะ
โดย
เว้าง่ายๆนะ
โดย
เฮาก็
โดย
โดย
รับได้ทุกสถานการณ์นะ
ได้สถานการณ์เนาะ
อืม
แม่น คันแม่นว่าแข้งกุกขาขาด หรือว่ามีลูกมีเมียแล้วนะ เฮาบ่เอาโตนั้นค่ะ เพราะ
โดย
โดย
ว่าการที่ว่าสิมาช่วยเหลือครอบครัวเฮากลายว่ามาเป็นภาระ
โดย โดย
อืม อือ โดย
ว่าง่ายๆคือมาแล้วเราต้องพึ่งพาอาศัยได้เนาะ
แม่น แม่นคันเอามาแล้วก็อยากพึ่งพาอาศัย
เลี้ยงดูเราได้
อยากให้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าช่วยกันนี่แหละเนาะ
โดย
โดย
อื ກໍໃນມື້ນີ້ກໍເລີຍຕ້ອງອອກມາເປີດໃໝ່.
ແມ່ນ.
ຖ້າຫາກວ່າເປີດຮອບນີ້ ຖ້າຫາກວ່າມີໃນກໍລະນີແບບວ່າໃຫ້ປິດອີກເດ້ຊະ?
ບໍ່.
ບໍ່ປິດບໍ່?
ຂ້ອຍບໍ່ປິດບັດນີ້ຫາ.
ເຖິງຂັ້ນໃດຈັ່ງຊິຍອມປິດນຳບັດນີ້?
ຄືມາຮອດເຮືອນເຖິງຊານ ຄືມາຕົບມາແຕ່ງຈົບເຈືອຫັ້ນນະ. ໂດຍ. ຄືວ່າຄັນວ່າເຂົາບໍ່ແຕ່ງບໍ ຖ້າສົມມຸດວ່າເປັນໄທອື່ນ ບໍ່ແມ່ນປະເທດລາວຄືກັນຫັ້ນນະ ມັນຈະຍາກແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ມັນຈະມີຂໍ້ຜູກມັດວ່າຍາກ ກໍຄືວ່າເວົ້າຖືກກັນ ແລ້ວກໍສິນສອດເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ກໍມາວາງໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ ແລ້ວກໍມັດແຂນເລັກໆນ້ອຍໆບໍ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ ຊຸມແຊວ ເອົາຍາດພີ່ນ້ອງມາ ຫຼືເອົາ FC ທີ່ວ່າຖ່າຍຄລິບຖ່າຍໄລຟ໌ອີ່ຫຍັງມານີ້ນະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍມາອັດຄລິບອັດຫຍັງລົງໂລດ ຄືເຮົາກ້າເປີດເຜີຍ
ເປັນສັກຂີພະຍານເນາະ.
ແມ່ນ ຄືເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ຄວາມເຊື່ອຖືແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ຢາກໄດ້ຄວາມຈິງໃຈແບບນີ້ນະ. ກໍຄືເພິ່ນມາຮອດເຮືອນເຖິງຊານ ມາຮ້ອງມາຂໍມາແຕ່ງມາແປງ ຢາກໄດ້ເຮັດລູກເຮັດເມຍອີ່ຫຼີຈັ່ງຊິປິດ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າຫາໄດ້ນະ.
ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນແບບ ຍັງມາແຕ່ງບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າມາຂໍໄວ້ກ່ອນນີ້ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ອັນນີ້ກໍໄດ້ໄດ໋ ຄັນວ່າມາຂໍ.
ມາຂໍແລ້ວກໍຍອມປິດໃຫ້ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຍອມປິດໃຫ້ ກໍມາຂໍມາວາງຄ່າສິນສອດຮຽບຮ້ອຍແບບນີ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາຢາກໄດ້ແຕ່ເງິນ ການທີ່ເປີດໃຈນີ້ ຄ່າສິນສອດເຮົາກໍຢາກໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ແມ່ນບໍ່? ແລ້ວກໍ
ໂດຍ.
ຕົວເຂົາເອງເຮົາກໍຢາກໄດ້.
ມັນເປັນປະເພນີຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ການສູ່ຂໍມັນຕ້ອງມີຄ່າດອງຄ່າສິນສອດຢູ່ແລ້ວ.
ນັ້ນແຫຼະ. ເອົາ ຈົນວ່າເພາະວ່າມາວາງຄ່າສິນສອດແລ້ວ ຄົນບໍ່ຢາກໄດ້ບໍ? ເພາະວ່າຄັນບໍ່ຢາກໄດ້ຄົນນີ້ ຄ່າສິນສອດກໍບໍ່ເອົາເລີຍນະ.
ໂດຍ.
ຄັນບໍ່ຖືກໃຈຫັ້ນ ເວົ້າງ່າຍໆ. ຄັນຈະວ່າ
ຊັດເຈນທຸກຢ່າງເນາະ.
ອ້າວ ງີ້ເຫງົາເລື່ອງມາກນະ ເຖົ້າບໍ່ສົມເຖົ້ານະ ໂອ້ຍ.
ໂດຍ.
ຊິມາວາງສິນສອດກໍຢ່າເດີ ຄິດກັນໄປໄກໆ.
ເຮົາເປີດມາ
ອ້າວ ເຂົາບໍ່ຈິງໃຈເດ້ຊະ.
ໂດຍ.
ທີ່ຜ່ານມາເຮົາເຈີແລ້ວຫັ້ນນະ. ຄືຖ້າວ່າມາຫຼໍ້ໆແຫຼ້ໆນະ ຢ່າມາກໍຢ່າ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຄຸຍພໍດີເສຍ.
ເປີດໃຈມານີ້ໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວ?
ເປີດໃໝ່ນີ້ບໍ່?
ຫາກໍເປີດໃໝ່ນີ້ບໍ່?
ເປີດໃໝ່ມານີ້.
ເປີດໃໝ່ມານີ້ ບໍ່ແມ່ນມື້ນີ້ມື້ທີສອງ ຫຼືມື້ທີສາມ ເພິ່ງຈະໄດ້ສາມມື້ນີ້.
ສາມມື້.
ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ມີຢູ່ບໍ່ ອັນຜູ້ໂທມາ
ໜ້າໃໝ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້.
ມີຜູ້ໂທມາໃຫ້ຕົວະນະ?
ບໍ່ມີຜູ້ມາຕົວະ ເຂົາຢ້ານຂ້ອຍດ່າ ເພາະວ່າຂ້ອຍເປັນຄົນທີ່ປາກປາແດກປາກຈັດ.
ກໍເລີຍບັດນີ້
ຄົນຕົງໆເລີຍ.
ຖ້າ
ພໍ້ຄົນແທ້ເລີຍ ກໍເລີຍບໍ່ຢາກໂທມາຕົວະເນາະ.
ພໍ້ຄົນຮ້ອຍ ຄັນ 50 ແລ້ວຢ່າມາຫຼໍ້ໆແຫຼ້ໆກັບຂ້ອຍ.
120 ເລີຍນີ້ຫາ.
ແມ່ນ.
ກາຍຮ້ອຍ
ກາຍຮ້ອຍອີກ.
ເຫັນວ່າການທີ່ເຂົ້າມາຄຸຍກັບຂ້ອຍ ເຂົ້າມາທີ່ຈະເປັນສ່ວນໜຶ່ງໃນຄອບຄົວຂ້ອຍນີ້ ຂ້ອຍມັກຄວາມຈິງໃຈ ຂ້ອຍມັກຄົນຈິງໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຖົ້າກໍໃຫ້ສົມເຖົ້າ ໜຸ່ມກໍໃຫ້ສົມໜຸ່ມ ບໍ່ແມ່ນຊິມາຕົວະໃຫ້ເສຍຄວາມຮູ້ສຶກ. ຄົນເຮົາມັນແນມໜ້າກັນບໍ່ຕິດເດ້.
ເຖົ້າຫຼືໜຸ່ມກໍຂໍແຕ່ຈິງໃຈຊະເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັກກໍຄືມັກ ໂດຍ ບໍ່ມັກກໍຄືບໍ່ມັກເນາະ.
ແມ່ນ.
ບອກກັນຕົງໆ ມັນຈະໄດ້ຄຸຍກັນຍາວ.
ແມ່ນ.
ນີ້ມາບອກກັນເດີທ່າເນາະ.
ທີແລກເນຍມາບອກວ່າປິດໃຈແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນນີ້ແຫຼະ ແນມໜ້າກັນກໍບໍ່ຕິດບັດນີ້.
ວ່າຊິເອົາແລ້ວກໍບໍ່ເອົາ.
ວ່າຊິເອົາແລ້ວບໍ່ເອົາຫາ.
ພໍແຕ່ເຮັດໃຫ້ເຮົາຊົມເກີດຊົມເກີມເນາະ.
เอาง่ายๆก็คือมันจั่งใดเสียเวลาเนาะ
โดย
เสียเวลา
เสียความรู้สึกเลยบัดนี้
เสียความรู้สึกพร้อม
เสียความรู้สึก เสียทางผู้ใหญ่นำ
แล้วก็เสียโอกาสหลายๆคนที่จะเข้ามาเนาะ
อืม
อืมทาง
คน
จน
เอื้อยเนี่ย
ที่จริงจังกับเราแน่
อ้าวจนเว้ากันกับพ่อกับแม่แล้วเรียบร้อยจนไปหาเอื้อยหาน้อง
โดย อ๋อ
รอแค่เขามา
โดย
จน
ก็
อืม
เสียความรู้สึกเลย
คุยกับ ผู้ใหญ่แล้ว
เออ
แม่นเบิดแล้วของเตรียมพร้อมแต่ว่าเพิ่นมาเพิ่นก็พูดเลยพูดเลยพูดกับแม่เลยเออเนี่ยยังไงพ่อก็จะไปแต่งยังไงพ่อก็จะไปขอโอ๊ยงี่เง่า
อืม อื ม
เออ
บ่มีความจริงใจ
บางทีเพิ่นก็อาจสิเว้าหยอกเนาะคือว่าเรานี่สิมีจริงใจหั้นนะ
บ่แม่นเว้าหยอกแต่ตอนยังบ่ปิดใจเพิ่นก็เว้าก่อนสงกรานต์สิมา พอปิดใจแล้วเพิ่นก็หลังสงกรานต์
อืม
โดย
พออันได้คุยแล้วผัดกลายยื่นไปอีกบัดนี้ค่ะ
อืม
พออันคนของเพิ่นไปถามแบบเพิ่นสื่อสารมาทางผู้นั้นผู้นี้ก็พอไปถามเพิ่นก็เลาะๆแหล่ๆบ่ายเบี่ยงนะ
อืม
อืม
แสดงว่าเขาน่ะมีลูกมีเมียแล้วแค่อยากหาความสุขภายนอก
เนาะ
อ้าว
โดย ๆ
เวลาโทรมาหาเราเวลาเขาไปทำงานเนี่ยเขาโทรหาเราได้ตลอด24ชั่วโมง
โดย
คือบ่ยอมวางบ่ยอมปิดสาย
เบิดมื้อเลย
แม่นแต่ว่าเวลากลับฮอดเรือนถึงชานนี่จะบ่โทรหาปิดเครื่องปิดเน็ตปิด LINE
ติดต่อก็บ่ได้
แสดงว่า
แม่นเวลาเดินไปเดินออกกำลังกายตามทางตามถนนนี่เพิ่นจะโทรมาหาเว้าเล็กๆน้อยๆแล้วก็อย่า
สไตล์แบบ
นะ
รักลูกรักเมียเนาะ
โดย
แม่น อันประเภทว่าแบบนี้แหละ
โดย
เรา
อืม
เพิ่นก็มีลูกมีเมียอยู่แล้วมีเมียหนึ่งคนมีลูกอยู่สามคนก็ได้ใภ้ได้เขยได้ลูกได้หลานแล้ว
อืม
อืมทางเอื้อยก็รู้แล้วเนาะ
แต่ว่า ก็บ่เคยเห็นเรือนเห็นชานเพิ่น
โดย
คันเวลาเพิ่นโทรมาก็ให้เบิ่งแต่รถใหญ่หั้นแหละอ้างแต่รถใหญ่แหละว่ามีเท่านั้นคันเท่านี้คันแต่ก็บ่รู้ว่ารถใหญ่ของตัวเองบ่หรือว่ารถใหญ่เขาจอด
เออ
ข้างบ้านเนาะ
ทางอื่นเนาะ
นี่ลั่นปากว่า
ก็บ่รู้คือกันแหละเนาะ
เขาขี้โม้
เพราะว่าเราบ่ได้เห็น
โอ้
อวดเอาซื่อๆเนาะ
บางเทื่อไปถ่ายเอารถคนอื่น
เออ
แม่น
เจ้าสิรวยสิใดก็อย่าถ้าเจ้าบ่มีความจริงใจก็บ่มีไผเอาเจ้าดอก
ส่งมาให้แน่นี่
บ่
แม่น
เออคันจะมีก็เอาก็
โดย
แม่น
เอาแต่เงินเจ้าหั้นไปคันเจ้ามีอีหลีก็คนแบบนี้นะ เว้าตรงๆโลดสำหรับ
แม่นคันว่าเจ้าสิมีรถหลายคันเจ้าสิมีเรือนหลายหลังเจ้าสิมีเงิน
อืม
นอนในธนาคารหรูหราอลังการก็เจ้าบ่มีความจริงใจต่อผู้อื่นก็บ่มีไผอยากได้เจ้า
แม่น
แม่น แม่นเนาะ
สมมุติว่าเอาไปจักสิถิ้มเขาบ่ได้ก็บ่รู้เนาะบ่มีความจริงใจหั้นนะ
อ้าวอ้าว คนมีเงินเฮ้ยเนาะ
นั่นแหละ
จักเขามีเงินหรือบ่แล้ว
ก็บ่รู้เนาะตัวนี้
ไผสิรู้
เพราะว่าบ่ได้เห็น
เออ บ่ได้เห็นเงินในกระเป๋าเขา
มีแต่ถ่ายมาอวดซื่อๆ
แม่น
อืม
โดย
บ่แม่นสิว่าข้อยมีเงินได้ข้อยรวยได้เขาก็บ่ได้บอกได้ว่า
หากซาแต่เก่านี่คันคนมักอวดนี่ สิบ่ค่อยมี
บ่
จักแหละ
สิบ่ค่อยมีหลายมีอยู่หักแต่ว่า
อวด คนมีบ่มักอวด ก็คือ
บ่หลายคันว่าคนบ่มักอวดนี่ถึงเพิ่นสิมีเพิ่นก็สิเก็บไว้ในใจบ่อยากเว้าหั้นนะ
จั่งใด อวดเพื่อแบบว่าอยากให้ผู้สาวนี่คุยนำเพิ่น
อืม
บ่รู้อันนี้ก็อันนั้นก็ซื้อให้ได้อันนี้ก็ซื้อให้ได้
ได้จักอย่างแล้ว
หัก ได้แต่อย่าง
แต่บ่เคยได้จักอย่าง
เออ
<laughs> รวยบ่จริงบ่ รวยบ่จริงเนาะ
รวยบ่จริงหรือว่าบ่จริงใจกันแน่
โดย
ก็
รวยบ่จริงแบบนี้นะ
ผลสุดท้ายก็จากหน้ามือก็เป็นหลังมือก็ได้แบบนี้หั้นนะคือบ่จริงใจอีหลี
อืมโดยๆ
ถ้าคนจริงนะเรายอมปิดใจขนาดนี้แล้วมันต้องมีสิ่งอย่างหรือสิ่งหนึ่งที่เขามาให้เราหั้นแหละ
นั่นแหละ เข้ามาเพื่อทำให้คนอื่นเสียหายมากกว่า
แม่น
อืม
คนที่มาถ่ายคลิปถ่ายโน่นถ่ายนี่ที่มาเป็นสักขีพยานหรือว่ามาค้ำประกันให้เจ้ามารับรองให้เจ้าเพราะว่าคนฮู้หน้าบ่ฮู้ใจมันก็มีความเสียหายคือลุงใหญ่เราเนาะก็เราก็เสียความรู้สึกทั้งเสียหายพร้อมจนออกมาประกาศทั่วโลกเห็นว่า
โดย
อืม
ขอโทษที่ทำให้น้องเป็นแบบนี้เฮาก็บอกว่าบ่แม่นความผิดของเจ้าเพราะว่าเจ้าก็ซื่อคือกันกับเฮาเฮาก็ซื่อ
เอาง่ายๆเราก็รู้หน้ารู้ใจกับผู้นั้นกันเนาะ
โดย
นั่นแหละ
ผู้นั้นก็ได้
เฮาก็คนตรงเจ้าก็คนตรงและบ่ฮู้ว่าผู้ใดผิดคนที่บ่จริงใจเท่านั้นที่ผิดเฮาก็ว่าแนวนี้หั้นนะ
โดย
โดย
อย่างเพิ่นก็เป็นสะพานให้ซื่อๆเนาะเพิ่นก็เป็นสะพานให้ซื่อๆ
นั่นแหละ
โดย
ก็คือก็เลยมาเปิดใหม่ถาหากว่าสิให้ปิดใจเทื่อนี้ต้องมีการสู่ขอเนาะถึงสิยอมปิดให้ถ้าเฮ็ดอีกคือเก่านี่คือสิบ่ได้แล้วแหละ
นั่น้แหละ แม่น บ่ได้
เพราะว่ามีประสบการณ์แล้ว
มีประสบการณ์คือเปิดปึ๊บก็เจอ
อืม
โดย
ปั๊บหั้นนะความช่วยของเฮาว่าง่ายๆอันตกไปนำปี
แม่น
อืม อือ
เก่าพู้นบัดนี้ปีใหม่มามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
โดย
โดย
ขอให้มีแต่คนดีๆเนาะเข้ามา
เนาะ นั่นแหละ
แม่นๆ
โดยโดย
<chuckles>
คนดีๆฮัก
ก็บ่เคยจักเทื่อเนาะครั้ง
จริงหวังแต่ง
โดย
แรกในชีวิตตั้งแต่
ครั้งแรกในชีวิต
อ้าวแต่ใหญ่มาจนเฒ่าเว้าไปซังเว้าง่ายๆไปซังเนาะ
อืม
โดย
ก็ยังบ่เคยถูกตั๋วถูกต้มแล้วก็ยังบ่เคยถูกปาดแน่หั้นนะ
โดย อ
อืม
คือครั้งแรกในชีวิตเลย
า
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
โดย
แม่นเฮาก็บ่ฮู้จักเลยจนเว้าบ่ออกเว้าง่ายๆซะลุงใหญ่ก็
โดยโดย
เออ
จน
จั่งใด
เลาก็มีแต่บอกว่าขอโทษขอโทษ
เขาก็ถ้าจะมีความส่วนผิดก็คือแบบ
นั่นแหละ
ที่เป็นสะพานให้ผิดคนแม่นเออตัวนี้แหละ
อ้าว ก่อนเลาสิมาก็ เลาก็คุยจนว่า2มื้อ3มื้อได้แหละ
โดยแม่น
ว่ามีความจริงใจต่อเขาอีหลีบ่
อืม
คือทางฝ่ายผู้หญิงนี่เขาหนักอีหลีได้เขาแน่นอีหลีคือว่าเขาจริงใจอีหลีเพราะว่าเขามีแต่ลูกเขาบ่ได้มีผัวเรือนชานลานแป้งก็ถ่ายให้เห็นหั้นนะ
โดย
โดย
โดยโดย
แต่ว่านิสัยใจคอนี่ต้องคุยกันต้องปรับตัวเข้ากันหั้นนะข้อยบ่มักเจ้าแบบใดเจ้า
อืม
อืม
บ่มักข้อยแบบใดนี่เนาะ
แม่นๆ
คนเฮาแม่นอยู่การว่าฮักแต่หึงหวงนี่คนรอบข้างอาจจะขี้รำคาญได้
ห่วงเกินเหตุสังเกต
อ้าว
ได้
ยาก
แม่น
ง่ายๆก็ได้
โดย
10สิห่วง20สิห่วงก็เนาะให้เบิ่งก่อนว่าเราไปไสมาไสหั้นนะต้องเบิ่งเออ
อ้าว บ่แม่น 10สิหวง20 สิหวงก็ได้เป็นลูกเป็นเมียเจ้าก่อน
แม่น
แม่น
โดยโดย
การว่าเฮาสิไปนู่นไปนี่ก็ถามก็ถามเป็นเรื่องปกติไปธุระหยังธุระส่วนตัวก็จบคือสิไปสิกลับกี่วันมากี่วันแนวนี้ก็คือว่าจบ
และ
โดย
โดย
หรือว่าอาจสิส่งเงินส่งคำให้บ่แนวนี้ก็แฮ่งดีใจแต่ว่าตัวนี้น่ะคือสิบ่มี
<laughs>
มันบ่จริงเนาะมันก็คือสิบ่มีแหละ
ฮักบ่จริงแล้วก็จริงใจบ่พอ
โดย
โดย โดย
เฮ็ดให้ว้าวุ่นไปเลยบัดนี้
แม่นเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนเฮาน่ะบ่เดือดร้อนดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้เสียหายหยังก็
แม่น
อื
แค่เฮาเสียความรู้สึกหั้นนะ
ม
คนที่คิด
แต่คนที่มารับประกันนี่แหละ
โดย
นี่แหละคนนี้แหละที่สิคิดหนัก
อ้าว
อา
เราก็คิดหนักได้อัน
เพราะว่าเพิ่นนี่เอาง่ายๆ
เราก็
โดย
คือต้องแบกหน้าแบกตามาเนาะแบกหน้าตา
คือเพิ่น อ้าวแบกหน้าแบกตา
อา
มาจนว่ารู้ทั่วโลกแม่นบ่
แม่นๆ
โดย
ทางลาวก็รู้ทางไทยก็รู้ทางต่างประเทศคนที่เขาเบิ่งน่ะรู้เบิดนะเว้าง่ายๆ
รู้เบิด โดย แม่นๆ
คันว่าสามโลกก็แม่นรู้เบิดสามโลก
โดย
แม่น
<chuckles>
แต่ทำให้ผู้นั้นน่ะเสียชื่อไปเลย
โดย
เสียหายไปเลยเฮาน่ะบ่เสียหายดอกบ่เสียหายญ้อนหยังยังบ่ได้มาอยู่มานอนกับเฮา
แม่น
เฮาก็ยังบ่ได้ไปเป็นลูกเป็นเมียพอเพียงแต่เว้ากันแล้วก็เสียความรู้สึกซื่อๆ
โดย
เพียงแต่ว่าคุยผ่าน
หั้นนะ
โดย
อ้าว
โลกออนไลน์ซื่อเนาะ
แม่นคุยผ่านอารมณ์ออนไลน์แต่ว่าบอกแม่เลยนะบอกพ่อเลยนะบอกญาติผู้ใหญ่มาเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้อะว่ะพอผมไปแล้วก็ให้เขามารับเลยแบบนี้นะก็บอกเรียบร้อยเบิดแล้วนะโอเคเรียบร้อยเบิดแล้ว
โดย
แต่ว่าพอมา3-4มื้อมาผัดอ้าวถามลุงใหญ่เพิ่นคือเงียบไปนี่เพิ่นส่งเสียงมาให้น้องเขาเปิดใจเลยผมไม่เอาแล้วแบบนี้ผมไม่เอาว่ะ
อืม
อ้าว
อืม
ตอนแรกๆก็คือว่าเอาซะ
ก็บ่รู้แหละ
เนาะ
โดย โดย
คือว่าแหล้วเนาะฝ่ามือเปลี่ยนเป็นหลังมือ
แม่น
พอปุ๊บปิ้นปั๊บนี่บ่มีกระดูกแท้จ้ะ
อ้าว พอ เอื้อยๆอ้ายๆบ่หรือว่าน้องๆมาถ่ายรูปลงปึ๊บเพิ่นก็เข้าเบิ่งก็ทักมาโลดทางเฟซทาง LINE หั้นนะ
โดย
พอใจแนวนั้นมักแนวนี้หั้นนะ
โดย
อืม
สนใจแล้วก็โทรมาตลอด
อืม
ก็คือว่าเพิ่นดีกับเราเนาะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่พอเพิ่นสามารถที่จะเบิ่งแยงเราได้เว้าง่ายๆเนาะ
อันนี้
อ้าวก็สั่งปิดโลดอ้าวสั่งปิด
โดย
โดย
ก็ลุงใหญ่ก็ยังบ่แน่ใจได้ลุงใหญ่ก็ยังบ่อยากมาเพราะว่าคนหาก็คุยกันมื้อเดียวมื้อที่สองสั่งปิดลุงใหญ่ก็บ่มามื้อที่สามก็บ่มามื้อที่สี่ลุงใหญ่จึงมา
แม่น
อื
แสดงว่าลุงใหญ่ก็ยัง
อืม
ม
คุยรายละเอียดทางนั้นต่อเนาะ
เพิ่นยังข้องคาใจอยู่เนาะ
แม่น
อา
เพิ่นก็
อ้าวเพิ่นก็ว่าแน่ใจแล้วบ่จริงใจกับเขาอีหลีบ่คือ ทางช่องผมน่ะก็เสียหายได้เนาะ
แม่น
อืม
คือให้
แล้วเรามาค้ำประกันให้
โดย
เรามาค้ำประกันให้เราเป็นอันสื่อสารให้หั้นนะก็บ่โทษเลาหั้นได้ซะ
นั่นแหละแม่น โดย
เลาเลยเสียหายหนักเฮาน่ะบ่เสียหายหนักดอกเฮาบ่ได้เสียหยัง
อย่างโดย
คือแค่เสียความรู้สึกนะ
ใช้ความรู้สึกก็อาจสิเสียหน้าเสียตาที่ว่า
โดย
นั่นแหละ
รู้เรื่องนี้ฮอดผู้ใหญ่หั้นแหละ
แต่ว่า อ้าวฮอดเอื้อยฮอดน้องเบิดแล้วว่ะ
อานั่นแหละ
เฒ่าแก่ในโฮมเนาะ
แต่เฒ่าแก่น่ะบ่ฮอดเพราะว่าเพิ่นเป็นคนไทย
ยังบ่ฮอดฮอดแต่น้องเฮียน
อืม
เพิ่นเป็นคนไทยการที่ว่าฮอดเฒ่าแก่แนวโฮมนี่สิเบิดหลายกว่าค่าดองได้
บ่
อืม
เพิ่นต้องมาจดมาแต่งแล้วก็มาปรับต้องสารพัดหั้นนะ
ต่ำขั้นแสน อา โดย
โดยโดย
คือเพิ่นบอกว่าถ้าประเทศลาวนี่เฮ็ดน้อยๆผูกข้อไม้ข้อมือหรือว่ามีแต่ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่เอื้อยน้องรู้ซื่อๆและทางเพิ่นเองน่ะเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดก็แล้วแต่หั้นนะ
โดย อืม
โดย
เพิ่นสิไปจดทะเบียนแบบถูกต้องตามกฎหมายบ่หรือว่าแนวใดก็แล้วแต่เพิ่นแบบนี้หั้นนะ
โดยโดย
อันถ้าที่ว่าเราตกลงกันหั้นนะ
โดยโดย
โดย
ถ้าที่ว่า หนุ่มสาวคุยกันหั้นนะ แล้วก็บัดนี้บ่มีความจริงใจแล้วก็คดีก็เลยพลิก
คดีพลิกเนาะ
คดีพลิกแล้วว่ะ
เอ้าเป็นบทเรียนเนาะ
แม่น
บทเรียนสอนใจเฮาครั้งที่สองก็สิบ่มีแล้วแหละเพราะว่าเฮาก็ได้บทเรียนตัวนี้ไปแล้ว
แม่น
ผิดพลาดได้ก็ช่างมันเนาะเป็นเรื่องปกติ
แม่น
แต่อย่าผิดพลาดซ้ำเนาะมันสิเสียหลายกว่านี้อีก
แม่น
ถ้ามามีอีกที่ก็พุ่นแหละคันหมากคันสู่ขอพุ่นแหละ จังสิยอมปิดใจให้อีกเทื่อหนึ่ง
โดย
โอเคมีหยังสิถามทางเอื้อยเพิ่นบ่ทีมงานเฮา
เบิดแล้วเนาะ
คันบ่มีก็สิได้จบคลิปไปอีกเลย จบคลิปไปอีกเนาะ โอเคเนาะทางเอื้อยหล้าน้อยก็มีแต่เท่านี้แหละเฮาก็มาก็ข้องคาใจเนาะที่เปิดและปิดปิดและเปิดนี่แหละ
เที่ยวแต่ปิดเที่ยวแต่เปิด
เหตุผลก็ถือว่าทางเอื้อยหล้าน้อยก็บอกมาอย่างชัดเจนแล้ว
โดย
ถ้ามีโอกาสหน้าก็ถ้าผู้ใดสิมักฮักกันนี่ก็แห่ขันหมากมาขอโลดทุกคนเลย มันจังสบายเนาะจังบ่เป็นเรื่องเป็นราว
โดย
คือว่าแสดงความจริงใจต่อกัน
ให้ป้าศิรัตน์มาเป็นพยานนำเนาะ
พยาน
เจ้าสิกล้ารับประกันบ่
ข่อยก็สิตรวจสอบผู้สิมากันแล้วไผก็ได้
บ่คันว่าเพิ่นมาขออะไรก็ต้องให้ทีมงานเฮานี่มาเป็นสักขีพยานนำโลด
10สิให้มา20สิให้มานี่ให้มา
หลายๆคนถามเสือกัน
คันคอน่ะก็สิมาให้คันมีคันคอนะ
โดย
คันมาขอให้ได้บ่ยากขอแต่มีว่าวางปุ๊บนี่ค่าตัวนี้เท่านี้คันมาขอให้บ่ยากตัวนี้นะ
โดย
ทางเอื้อยหล้าน้อยก็สิมั่นใจกับอ้ายผู้นั้นอีกอ้ายผู้นั้นมาขอหั้นนะขอแต่ปากนี่บ่ได้เด้ไผก็ขอได้เนาะขอแต่ปากนี่
บ่แต่ปากนี่ใครก็เว้าได้คือกับจากไห้อันนั้นจากไห้นี่แต่ไห้บ่มีน้ำตาไห้น้ำตาบ่ออกอะ
ได้
เนาะ
โดย
โดย
โอเคเนาะสิได้จบคลิปอำลาไปพบกันในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นอีกทีว่าจะมีผู้ใดมาปิดใจทางหล้าน้อยอีกบ่
โดย
โอเคสำหรับนี้ก็ขอตัวกลับก่อนโดยสบาย
สบายดีเด้อ